อี พี เจ็ด จัดการเอกสารราชการ ส่งเอกสารแม่นยำ ตรงเวลา พนักงานมั่นใจ องค์กรดูดี การส่งเอกสารสำหรับพนักงานใหม่ เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่ เอช อาร์ ต้องดูแลให้ครบถ้วน ไม่พลาด เพื่อให้พนักงานได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆ อย่างถูกต้อง และองค์กรดูเป็นมืออาชีพ หนึ่ง การยื่นเอกสารประกันสังคม เอช อาร์ ควรรีบจัดทำและส่งเอกสารขึ้นทะเบียนประกันสังคมให้ครบ ภายใน สามสิบ วันหลังจากที่พนักงานเริ่มงาน เพื่อให้พนักงานได้รับสิทธิการรักษาพยาบาล และประกันสังคมทันทีที่มีสิทธิ์ โดยแบ่งเป็น สอง กรณีดังนี้ พนักงานที่เคยขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนแล้ว ต้องยื่นแบบขึ้นทะเบียนผู้ประกันตน แบบสปส หนึ่งขีดศูนย์สามทับหนึ่ง เพื่ออัปเดตข้อมูลของพนักงาน ให้กับสำนักงานประกันสังคม พนักงานที่ยังไม่เคยขึ้นทะเบียนผู้ประกันตน ต้องยื่นแบบขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนใหม่ แบบสปส หนึ่งขีดศูนย์สาม หรือสปส เก้าขีดศูนย์สอง เพื่อให้พนักงานได้รับสิทธิประโยชน์จากประกันสังคม สอง กองทุนเงินทดแทน สำหรับการจัดการกองทุนเงินทดแทน ต้องแจ้งรายงานสภาพการจ้างงาน และสภาพการทำงานของบริษัท ผ่านการยื่นแบบครสิบเอ็ด ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สาม กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หากบริษัทมีการจัดตั้งกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ต้องทำการสมัคร และแจ้งพนักงานใหม่ กับสถาบันการเงินที่ดูแลกองทุน เพื่อให้พนักงานมีสิทธิ์รับเงินสำรองเลี้ยงชีพ ตามข้อตกลงของบริษัท สี่ เอกสารการหักภาษีณที่จ่าย ต้องยื่นเอกสารหักภาษีณที่จ่ายของพนักงาน พงดหนึ่งก ให้ถูกต้องและครบถ้วน ภายในกำหนดของเดือนถัดไป เพื่อให้แน่ใจว่าการหักภาษีของพนักงาน เป็นไปตามระเบียบของกรมสรรพากร การจัดการและส่งเอกสารราชการให้ครบถ้วน และตรงเวลาเป็นสิ่งที่ เอช อาร์ ไม่ควรพลาด เพื่อให้พนักงานได้รับสิทธิประโยชน์ที่ถูกต้อง และช่วยให้องค์กรดูเป็นมืออาชีพ ใน อี พี ถัดไปเป็น อี พี บทสรุป รอติดตามรับชมกันนะครับ หรือสามารถอ่านบทความเช็คลิสต์สำหรับเจ้าของและ เอช อาร์ การดูแลพนักงานใหม่อย่างละเอียด เพื่อการเริ่มต้นที่สมบูรณ์แบบได้ที่ คิว อาร์ Code นี้เลยครับ